ช่วงขยับแว่น INSIGHT สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการขยับแว่นทีวีนะครับ และนี่คือช่วงขยับแว่น INSIGHT สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ คุณผู้ชมครับ ภาพยนตร์เรื่อง Anaconda ซึ่งฉายในปี 1997 ถือว่าเป็นภาพยนตร์ต้องบอกว่าระทึกขวัญขึ้นหิ้งเลยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนั้นได้สร้างปรากฏการณ์ในยุคทองของการชมภาพยนตร์ ซึ่งทำรายได้มากกว่า 136 ล้านเหรียญทั่วโลก แต่วันนี้มีการตัดสินใจในการ reboot ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ โดยการใช้เป็นเวอร์ชันปี 2025 แต่ชื่อเดียวกันกับ Anaconda เพราะว่าทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนี้ ยึดถือภาพยนตร์เรื่อง Anaconda ขึ้นหิ้งไว้เลยครับ แต่วิธีการนำเสนอเที่ยวนี้เป็นภาพยนตร์แนวตลก เป็นภาพยนตร์ที่นำแสดงและการันตีโดยดาวตลกอย่างแจ็คแบล็กแล้วก็พอลรัตนั่นเองนะครับ ทั้งคู่นั้นแน่นอนเส้นเรื่องยังพูดเส้นตรงเหมือนเดิม คือทีมที่จะต้องไปถ่ายทำเรื่องราวของเจ้างูยักษ์ในป่าแอเมซอน แต่หารู้ไหมว่าพอเจองูยักษ์ที่โหดเหี้ยมจริง ๆ นั้น ก็ต้องเผ่นป่าราบกันเลยนะครับ ความสนุกมันอยู่ที่ตรงนี้ วันนี้ทีมงานนั้นมีข้อมูลเยอะมากพอสมควรนะครับ ที่จะอธิบายว่าภูมิหลังของภาพยนตร์เรื่อง Anaconda ฉบับแรก จนมาถึงพัฒนาการของ Anaconda ฉบับปี 2025 เป็นเช่นไร ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับ ในช่วงขยับแว่น INSIGHT สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ ขอเท้าความไปเมื่อปีคริสตศักราช 1997 วงการภาพยนตร์ได้ถูกเขย่าขวัญจากหนัง cult classic อย่าง Anaconda Anaconda เลื้อยสยองโลก โดยเทรนด์ในช่วงยุคนั้นภาพยนตร์แนว Creature Feature หรือหนังสัตว์ประหลาดออกอาละวาดกำลังเป็นเทรนด์ที่ผู้ชมต่างโหยหาหลังจากที่ภาพยนตร์อย่าง Jurassic Park ได้เขย่าขวัญผู้ชมจนนั่งไม่ติดเบาะแต่ผู้ชมก็ยังโหยหาสัตว์ประหลาดรูปแบบใหม่ที่ไม่ได้ออกจากห้องทดลองอยู่ดีจนกระทั่ง Anaconda ภาพยนตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของชีวิตทีมงาน National Geographic ที่มานะบากบั่นล่องเรือเข้าไปในป่าอเมซอนเพื่อตามหาและถ่ายทำสารคดีเกี่ยวข้องกับชนพื้นถิ่นโบราณที่หายสาบสูญนำทีมโดยนักมนุษยวิทยาดร.สตีเฟน คาร์ลและผู้กำกับสาวเทอร์รี่ ฟลอเรสระหว่างล่องเรือทีมงานได้เข้าช่วยเหลือชายปริศนานามพอล สรอนจากเรือที่กำลังล่มก่อนที่ชายแปลกหน้าจะอาสาช่วยทีมงานตามหาชนเผ่าที่สาบสูญจนกระทั่งหัวเรือใหญ่อย่างคาวถูกแมลงมีพิษกัดจนกลายเป็นอัมพาตพอลก็ได้เข้ายึดการล่องเรือก่อนเผยว่าเขาคือนักล่างูอนาคอนดายักษ์ในตำนานพร้อมบังคับทีมงานทุกคนให้ไปร่วมทริปสุดอันตรายนี้ไปกับเขาด้วยและความน่ากลัวของราชางูอนาคอนดาก็เริ่มต้นขึ้น
Action! Now we need to find a snake for our snake movie.
What was that noise?
จนกระทั่งปี 2025 จะพาคุณกลับไปสู่รากเหง้าของความกลัวกับการเอาชีวิตรอดที่ไร้ทางออก และงานสร้าง Visual Effect ยุคใหม่ที่จะทำให้คุณเห็นทุกรายละเอียดของอสรพิษร้าย และความสยดสยองของการถูกรัดจนแหลกละเอียดกับ Anaconda Anaconda เลื้อยสยองโลก ถึงแม้จะมีชื่อเหมือนกับฉบับของปีคริสตศักราช 1997 แต่คุณผู้ชมสบายใจได้ว่าไม่จำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับต้นฉบับมาก่อน เพราะ Anaconda คือการตีความใหม่ทั้งหมดเต็มไปด้วยมุกตลกสุดเหวี่ยงและอัดแน่นไปด้วยฉากแอคชั่นที่ไม่อาจคาดเดา โดยมีแจ็คแบล็กและพอลรัตที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องกอมิแคนผู้กำกับที่เคยฝากผลงานภาพยนตร์ที่นำเอานักแสดงอย่างนิโคลัสเคจมาล้อเลียนชีวิตตัวเองอีกทีอย่าง The Unbearable Weight of Massive Talent ค่านี้ล่ะ Nick fucking Cage นำกิมมิคการล้อเลียนจากเรื่องนี้มาพัฒนาและเชื่อมกับ Anaconda โดยเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่สนุกและแปลกใหม่ในการนำภาพยนตร์ระดับตำนานอย่าง Anaconda มาเล่าใหม่ โดยแปลงให้เป็นสารตั้งต้นในการเอาชีวิตของตัวละครใหม่ไปเสี่ยงอันตรายขณะเดียวกันพวกเขาก็ขับเคลื่อนความฝันในการสร้างภาพยนตร์ให้เป็นจริง
This is going to be the adventure of a lifetime. We've dreamed of making this movie ever since we were kids.
What does it cost to get this thing made?
$2.5 million.
โดยดักแมคคาลิสเตอร์ที่รับบทโดยแจ็คแบล็กและโรนัลด์กริฟฟินจูเนียร์ที่รับบทโดยพอลรัตเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก และมีความฝันร่วมกันมาตลอดว่าจะสร้างหนังเรื่องโปรดตลอดกาลของพวกเขาขึ้นมาใหม่ นั่นคือภาพยนตร์ระดับคลาสสิกอย่างอนาคอนดาเมื่อวิกฤตวัยกลางคนผลักดันให้ทั้งคู่ตัดสินใจลงมือทำตามความฝันเสียที พวกเขาจึงมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางป่าอเมซอนเริ่มถ่ายทำภาพยนตร์ แต่สถานการณ์กลับตาลปัตรเมื่ออนาคอนดายักษ์ตัวจริงปรากฏตัวขึ้นทำให้กองถ่ายที่วุ่นวายแบบขำขันกลายเป็นสถานการณ์อันตรายถึงชีวิตภาพยนตร์ที่พวกเขาทุ่มเทชีวิตเพื่อสร้างอาจกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้พวกเขาต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงจริงๆ ไปร่วมเอาชีวิตรอดท่ามกลางป่าอเมซอนไปกับสองเพื่อนซี้ที่ไม่รู้ว่าจะทำความฝันสำเร็จหรือไม่ใน Anaconda Anaconda เลื้อยสยองโลก